Grimlock หุ่นยนต์ที่ทุ่มเทให้กับการ ต่อสู้อย่างจริงจัง แต่เมื่อถึงคราวเล่นสนุกเขาก็เขาพวกนี้ก็เตรียมเต็มอ่าเต็มที่จัดหนักไม่แพ้กัน และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในตัวเขาก็คือเปลวไฟลูกใหญ่ที่ออกจากปากเมื่อไหร่ก็พร้อมแผดเผาศัตรูให้สิ้นซากภายในพริบตา อยากเห็นใช่ไหมล่ะ งั้นรีบใส่ลูกไฟในปากเขา แล้วกดสวิตช์ด้านล่าง อ๋อ โอเคละ เนี่ยฮะ เป็นแสงไฟออกมา เปิดสวิตช์ด้านล่างแล้วก็กดไฟด้านบนนี้นะครับ แล้วเปลวไฟลูกใหญ่จริงๆนะ แต่แต่ลูกไฟนี้ไม่ได้ออกมานะฮะ โอเค อาจจะอย่างนี้ก็ได้ โอเค ทั้งหมดครบแล้วนะครับ ดัดแขนดัดดัดขาได้เล็กน้อยนะครับ อ่า ดูสวยอีกแบบหนึ่ง แต่ต้องระวังการล้มด้วย โอเค นี่นะฮะ และพบกับการรีวิวของลุงใหม่ว่าจะจะเป็นอะไรชิ้นต่อไปนะ ฝากติดตามด้วยนะครับเด็กๆ โอเค สวัสดีครับ